เฮาก็เฮ็ดถิ่มๆ ไว้เลย มื้อละ 10 ขวด 5 ขวด คลิปนี้ยายมองก็สิมาตอบคำถามหลายๆ คนเข้ามาถามยายมองเรื่อยๆ ว่า อันนี้เป็นหอมอีหยัง หอมบัวเลยจ้ะพี่น้อง ปลูกจากต้นจ้ะพี่น้อง บ่ได้ปลูกจากเมล็ด แล้วก็เป็นหยังคือปลูกในตะกร้า การปลูกในตะกร้านี่เขาสิซอยระบายน้ำได้ดี เขาสิบ่เน่าในหน้าฝนจ้ะพี่น้อง แล้วก็หอมบัวเลยนี่คือ ปลูกง่าย ใหญ่ไว แตกกอไว ในตะกร้านี่เจ๊มองปลูกได้ประมาณเกือบ 2 เดือนแล้วจ้ะพี่น้อง เหลืออีก 4 มื้อ 5 มื้อก็สิครบ 2 เดือนแล้วเนาะ โอ้ ต้นใหญ่ไว แตกกอไวจ้ะพี่น้อง แล้วก็เป็นหยังคือปลูกในท่อในตะกร้าเนาะ ปลูกในท่อในตะกร้านี่ก็คือเฮาดูแลง่ายจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีเวลาเฮ็ดแปลงเนาะ แล้วก็บ่มีเวลาถอนหญ้าจ้ะพี่น้อง ปลูกในตะกร้านี่คือ หน้าฝนเขาก็สิบ่เน่าจ้ะพี่น้อง ฝนตกชุกรากเขาก็สิบ่เน่า เพราะว่าเขามีการระบายน้ำออกทางข้างๆ ตะกร้าจ้ะพี่น้อง แล้วก็ปลูกง่ายใหญ่ไว ปลูกในตะกร้าดีที่สุด ดีกว่าปลูกในกระถางเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ากระถางนี่ ถ้าหน้าฝนนี่เขาสิระบายลงข้างล่างอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง ข้างๆ เขาสิระบายออกบ่ได้เนาะ ที่เห็นนี่คือหอมแบ่งอายุเกือบ 3 เดือนแล้วจ้ะพี่น้อง เขาก็สิต้นประมาณนี้เนาะ ยายมองกะรองตะกร้าด้วยฟางเนาะ นั่นล่ะ คลุมฟางรองตะกร้าไว้ แล้วก็เอาหน้าดินใส่ ผสมปุ๋ยคอกจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมีแกลบเก่าก็เอาแกลบเก่าผสมได้ แกลบเก่าสิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ถ้าแกลบใหม่นี่บ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง เขาสิดึงไนโตรเจนจากต้นหอม เฮ็ดให้ต้นหอมใบเหลือง ผู้ใดมีแกลบดำก็เอาแกลบดำผสมได้ บ่มีก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มีแกลบเก่าก็บ่เป็นหยัง บ่ผิด ใส่แค่หน้าดินจากนาเฮานี่ล่ะจ้ะ ซื้อรถหนึ่งประมาณรถละ 300 400 500 แล้วแต่พื้นที่เนาะ ผู้ใดมีใบฉำฉาหมักกะปรุงลงไป คือเอาแบบง่ายๆจ้ะพี่น้อง บ่มีหยังกะเอาดินกับปุ๋ยคอกผสมกันได้ เพราะว่าหอมบัวเลยนี่เขาเป็นหอมที่บ่เรื่องมากจ้ะพี่น้อง ดูแลก็ง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลังจากที่ยายมองปลูกแล้วอะ คือเฮาสิเห็นว่าใบมันสีเหลืองๆ ค่อยๆ เหลืองออก เหลืองออก บ่ต้องไปตกใจจ้ะพี่น้อง ใบเก่าเขาสิค่อยๆ เหลืองแห้งตายไป แล้วก็เขาสิออกแตกกอแตกต้นใหม่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง บ่ทันฮอด 2 เดือนนะ แตกกอหลายแฮง เนี่ย บ่ทันฮอด 2 เดือนพี่น้อง แตกกอเก้าต้น ต้นอื่นๆ อีกเยอะแฮงจ้ะพี่น้อง ยายมองก็รดน้ำเขาตามปกติ แต่ว่าในระหว่างแต่ละมื้อแต่ละเว็นแล้วแต่ยายมองขยันเนาะ ถ้ายายมองขยันก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ยายมองเฮ็ดไว้ เนี่ยจ้ะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดถิ่มๆไว้เลย มื้อละ 10 ขวด 5 ขวด แล้วแต่เวลาเฮา เฮาก็ใส่น้ำ ใส่ในบัวรดน้ำ 2-3 ช้อนโต๊ะ แต่ยายมองนี่ชาชิน ยายมองกะใส่ประสบการณ์ กะผสมน้ำด้วยความเจือจางหรือเข้มข้นก็แล้วแต่ว่าหอมบั่วเลยเฮานี่ประมาณใดเนาะพี่น้อง บ่ผิดจ้ะพี่น้อง 3-4 ช้อนโต๊ะก็ได้ รดเขาอาทิตย์ละสองสามเทื่อ บ่มีเวลาก็รดอาทิตย์ละเทื่อได้จ้ะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮากะย่างมาเบิ่ง เฮากะถอน เฮากะลิใบเขาออก การลิใบข้างนอกใบเหลืองเขาออกนี่ มันสิเฮ็ดให้หอมบั่วเลยต้นใหญ่ แตกกอไวพี่น้อง ใบเหลืองแห้งๆ เฮาก็เอาถิ่ม ใบที่มันเป็นใบนอกสีเขียวๆ เฮาก็เอาไปประกอบอาหารกินกับลาบกับก้อย เอาใส่แกงปลา โอ้ เฮ็ดอาหารได้สารพัดพี่น้อง